ตอนที่เห็นเขาออกมาปุ๊บอะมันมันคือที่เขาเรียกกันว่าความตื้นตันอะจริงๆรักเด็กคนนี้โดยที่แบบเอออยู่ดีก็รักเลยเห็นหน้าปุ๊บก็แบบรักเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละต่อไปนี้คือทุกอย่างในชีวิตนะเราจะต้องให้ยกให้คนนี้คนเดียวเลย
มีลูกสาวแล้วเหมือนมีแฟนเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งมีลูกชายก็เหมือนเหมือนเลี้ยงไดโนเสาร์อยู่กับบ้าน เนี่ยจะคำรามแล้วก็ หอนอยู่ทั้งวันทั้งคืน
แล้ว moment แรกที่เห็นหน้าเขาเป็น moment แบบเหมือนในหนังอะที่ทุกคนจะเห็นว่าแบบคุณแม่ทำหน้าปลื้มปริ่มน้ำตาซึมอะไรเงี้ย
สมมติโตขึ้นเขาต้องเจอกับความเครียดแล้วก็การกดดันเขาจะรับมือกับมันได้ไหมล่ะถ้าเจอเราก็อยากให้ลูกเรามีความฉลาดกล้าคิดกล้าทำแต่ว่าเราอยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมมีทัศนคติที่ดีด้วยการที่เขามีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีอ่ะมันก็จะเสริมเขาในหลายๆเรื่องในหลายๆด้าน
ในใจของเราอยากให้เด็กให้น้องสองคนได้เป็นคนดีพออะไรที่มันดีในตัวเขาแล้วพอออกไปใช้ชีวิตข้างนอกจึงว่าเขาก็ต้องเป็นคนดีของสังคมเหมือนกันค่ะ
ลูกอ่ะมีความคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเราก็ต้องการสนับสนุนให้เขามีความรู้รอบด้านแล้วก็ทำให้เขาอ่ะเป็นในสิ่งที่เขาต้องการค่ะ
ฉลาดในการอยู่ร่วมกับคนอื่นเอาตัวรอดได้แก้ปัญหาตัวเองได้
ขอให้เขาดูแลตัวเองได้สิ่งนี้ต่างหากที่เป็นความฉลาด
ไม่ว่าเราจะได้ความสำเร็จอะไรมาอย่างเงี้ยกลับมาแบ่งปันกันบ้างเพื่อให้แม่รู้ว่าลูกมีความสุขแล้ว
แค่อย่าดีกับพวกเราอะฮะ
ใช่
ขอให้ดีกับคนอื่นด้วย จำไว้นะลุง